เกิ
มีเตรียมหัวเราะด้วย
นเกิ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่ทุกคน
น
ตอนเนี้ยที่พี่อ้ำเงียบไม่ใช่นะหามุกอะไรมากบพระพุทธรูปอยู่
อ๋อ
<laughs>
อะไรเมื่อวานนี้อะไรนะโลกี่โลโล
โลกิ
โลเท่าไหร่มาได้ไงวะโอ้
โลกิบาท
โลกิ
เออ
ไม่มีรูไม่มีรู
ค่ะ
โลกินี่ที่เป็นเทพเปล่าพี่
นั่นมันล้อ
นั่นมันโลกี
อ๋อ
ก็ถูกแล้วเปล่าวะ
ขวา
ก็ถูกแล้วนี่
นี่นะอ้าว
โดนปะวะ
<laughs> มีการแก้ให้ด้วย
ตายแล้ ว ตายแล้วผมแก้มุกยังไงเนี่ยโอ้ย The Wait
แก้นี่ที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กปะ
<laughs> ฮะ
แก้ที่เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กปะ
เฮ้ย The Late The Late พี่ The Late
ต้องต้องแก้ยังไงวะเนี่ย
อันนั้นแม่อันนั้นแม่ พี่เกิดมายังไงมีใครเลี้ยงพี่วะเนี่ย
อ๋อ หลายคนมากเลยเลี้ยง
โอ้โห
แล้วลากมาแล้วลากตามกันมานะพี่ก็มองซ้ายมองขวาอยู่
มา
แล้วตัวกลัวตาย
ทั้งเด็กเล็กเด็กใหญ่เลี้ยงพี่เยอะเลย
หึ
ตดใส่
นี่เกิด
ใช่เปล่า
ตั้งใจเล่นกันเหรอเงียบกิ๊บเลย
เงียบเจอมุกอย่างนี้ป่ะ มีใครไปช่วยน้องไหมจะเสร็จแล้วครับเครื่องนี้
นี่มีคนเล่น Xbox ว่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยเฟสแรกเฉย
เจอแล้ว
เอาเสร็จเอาเสร็จเอาเสร็จทุกเครื่องเลยแล้วค่อยช่วย
ใช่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 
น่าจะอยู่
อ๋อ
อ่ะนะ
บนตะขอได้นานขนาดนี้
ใจนิ่งพอวะล่ะเออได้นะครับ ไล่ถูกคนปะล่ะเดเลดเดเลดอ่ะเดเลดแล้วไงเดเลดแล้วไง โอ้ข้ามว่ะข้ามว่ะข้ามว่ะ ข้ามว่ะ
ข้ามหน้าข้ามตา
ข้ามแล้วไงข้ามแล้วไงข้ามแล้วไงครับ
หน้าต่างหน้าต่าง
ข้ามแล้วไงอะครับข้ามแล้วไงอะครับโอ้โหมีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่าง มีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่าง
โอ้ลีเชต
โอ้ยไดฮาร์ดทำไมล่ะกู
Thank you
กะ
โอ้ยกูพับไปเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เหี้ยแล้วลั่น
คนหล่อมไปหมดแล้วทุกคนหล่อมไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยพับไม้ใส่หน้าตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย มันมีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่าง โอ้โหแย่แล้ว
เดเลตไปขั้นหน้าต่างทำไม
พับไม้ใส่หน้าตัวเองแบบ แม่งเอ้ยอุตส่าห์เป็นแมสเอลทีกับแมสเทพเลยนะ
เออพี่ผมจบตอนนี้ผมไปกินข้าวก่อนนะผมรีบกลับมาอีกที
โอ้โห
ผมไม่ได้กินข้าวเลย
เอาเสร็จพี่เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
ทำไมคุณทำไมคุณไม่กินข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาเล่นเกม
พี่พี่นี่ไม่กินเลยนะกะลงแล้วค่อยลงกินทีเดียว
รอ รอกินรอกินเศษ
ใช่รอกินเศษ
<laughs> รอกินเศษเหลือ
แม่งเอ้ย เสียดายวะ
แม่งเอาผมเลย
เสียดาย
โลกจัดแล้วกดไดฮาร์ดทำไมไม่รู้โอ้ จะโลกทำไมเนี่ย
ล็อกลักล็อกลัก
สวยฮะ อยู่กับใครครับเนี่ยอยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับอ้ำครับ
สวย we made it ว่ะ ผมเสียดายแมสนี่มากพี่แต่ไม้ไปแล้วว่ะ
ขายเครื่องอันเนี้ยเอาดิ
ทีกับ แอล ทีกับไปเนี่ย
ตาผมยาวด้วย
ใส่แว่นเหรอ
ตามพี่ตาม
เอาละ
ตามผมยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนึกว่า สวัสดีป้อมไงครับด้วยนะครับ
มีไม้มีไม้แมสมีไม้อ้ำ สวย
โดนนะเนี่ยผมอะ
ไม่มีไฟฉายป่ะ เฮ้ย
เฮ้ยโมลี่
เอ้า ตัวเดิมปะเนี่ย
ตัวหลุด
ตัวเดิมปะเนี่ย ตัวเดิมปะเนี่ยครับ
โดนโมลี่เหรอครับ
ตัวเดิมปะเนี่ย ตัวเมื่อกี้ชื่อหยานนะ
เดี๋ยวผมไปดูก่อน ตัวอะไรนะพี่ที่พี่บอกอะ
หยานนะ
ชื่อหยานใช่ไหม
หยานนะหยานนะ เจอใครวะเดี๋ยวพี่อ้ำ
ชื่อ T E T E T T E A แล้วก็
โอ้โห
T A E
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล้งอะไร
ท่า
เล้งอะไรเล้งอะไร
ทีท่าทีท่า ทีท่าท่าเยอะอะไรอย่างนี้
ไอคนที่มันมารถแรงเซอร์นี่ป่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เกินผมไม่ได้มาลดแรง
ไม่ใช่ไอ้ฆาตกรเนี่ย
อ๋อ <laughs> แหมผมกำลังกำลังชมตัวเองเลยนะผม
โอ้โห
มีใครปั่นอยู่ไหมเอ่ย
ผมไปกินข้าวก่อน
อ๋อหิวข้าวนี่เองก็เลยให้โมลิ
ไม่ใช่ผมจะยอมทำไมอ่ะไม่โมลิแล้วแบบ <laughs> ตายยากกันเกินไปแล้ว ตรงตัวไม้ผมก็ไม่รอด
เฮ้ยนานจัด
โอเคพี่ผมไปแล้วสวัสดีครับ
โอเคครับ
นานไม่ว่ากูเข้ามายุ่งทำไม
โอ้โหระเบิดอีกแล้ว <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย
สวัสดีนะครับสวัสดีคนดูทุกท่านเลย
ใจไม่นิ่งว่ะวันเนี้ย พี่เดี๋ยวเสร็จป่ะพี่
ไม่ไม่เพิ่งจะเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบ ปั่นมาละ
ผมเสร็จ ประมาณเจ็ดสิบ
พอๆกันเลย
โอเค พี่อ้ำอยู่ไหนวะ
พยายามเล่น
บ้านเหลี่ยมไปอย่างวะไม้อะ โนวันไปพี่อ้ำมีอะดรีนาลีนป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ติดป่ะติดป่ะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
จะติดแล้วจะติดแล้ว
ผมติดผมติด เปิดประตูเปิดประตู บ้านเหลี่ยมเล่นได้นะพี่บ้านเหลี่ยมแล้วก็มีมีไม้นอกบ้านเหลี่ยม
ไม้ไม้ไปแล้วไม้ไปแล้ว
ทำแล้วนะ
หลุมไม่หลุม
ผมตรงไหนพี่ ไม่มีโนวันไม่มีโนวัน
ตรงที่
โอ้โห
ตรงเครื่องเอ่อตรงข้างตรงวิ่งวิ่งวิ่งรอบ
ห้องวีห้องวีห้องวี ออกสองแล้วออกสองออกสองแล้วออกออกสองแล้วออกออกสองแล้วออก
รอบบ้านใหญ่ วิ่งรอบบ้านใหญ่ได้
ไม่เดี๋ยวโก้มาก็โดนโม
รอบบ้านใหญ่ได้
ผมไม่ได้
ดีเว้ยออกสองแล้วออกเปิดแล้วก็ไม่ไม่ฟังฟังฟังเปิดแล้วก็ยืนหน้าประตูไว้
เออผมโดนโมลิ
มันจะไม่ต้องออกเปิดประตูเสร็จเลยแล้วยืนหน้าประตูไว้ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
พี่ผม
เดี๋ยวอย่าช่วยเดี๋ยวแตก
พี่ออกได้
พี่เดี๋ยวยังไม่โดนแขวน
รู้อย่าช่วยรอบสองดีกว่าแนะนำ
พี่ออก
กูรู้ละเล่นยังไงรู้ละ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอง
ไม่มีแทงหลัง
เออ
ไม่มี perk ช่วยตัวเองเลย
ผมไปเองผมไปเอง
อ่าช่วยช่วยช่วยไม่มีแทงหลังนะกูว่าตายตายสามอ่ะมามามา
เฮ้ยแม่งไล่ตูดผมมาว่ะ ผมบังได้ทีหนึ่ง
มามาพี่มาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้ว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  แยกขวาโอ้แม่งลงล่างแน่เลย
แก้มอยู่ไหนวะ
มีหลุมอ่ะ
รอรอให้พี่มีบอลโล่พี่มีบอลโล่พี่มีบอลโล่เดี๋ยวพี่
ว่า
ได้พี่ดึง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 
พี่ตัวเองก่อนพี่ตัวเองก่อน เอาฮีออกดูได้โอเค
มีหลุมมีหลุม
ห้องบีอ่ะ
ลองหาหลุมมันก็ได้พี่เฟสแรกหาหลุมอ่ะมันอยู่รอบบ้านใหญ่นี่แหละ
กำลังขึ้นมา
กลัวตายหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้โดนแขวนแล้วทุกคนเนี่ยโดนโมลี่ได้ทุกคนเลยเมื่อกี้รอดสองดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ตามโก้อะตามโก้ตามโก้ต้องต้องรอพี่คิวเสร็จอะเดี๋ยวไป
เฮ้ยมาแล้ว
ก็ได้ เฟสแรกเอง
ต้องรอพี่คิวเสร็จเสร็จแล้ว ตามโก้สุดปะ
ไม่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 มันโซน
มีมีบอลโล่อยู่อะ
ไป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 
เขาโซนแล้วเขาโซนแล้ว
โบโลพี่พี่พี่ลงจากเสาพี่บล็อกให้พวกเราทีหนึ่งนะพี่เดียว
ไม่ต้อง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 
เพราะว่า ลงไปแล้วพี่บอลโลบอลโลบอลโล
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ทันปะเนี่ย สวย บอลโลพี่บอลโล
พี่ตายพี่ตายพี่ตายปล่อยปล่อยปล่อยตายตายปล่อย
บังบังบัง พี่เดียวบังให้ผมทีนึงพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไปดิออกดิออกดิออกเลย
บอลโลติด ไปงั้นมางั้นมางั้นมา
ออกขวาออกขวาเนี่ยออกขวาเนี่ยตามตามมาตาม
ออกเลยออกเลยอย่ากลับมานะ
ไปเลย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 
อย่ากลับมานะออกเลย เออ
พี่ประตูอยู่ฝั่งผมนะ
คุ้มอยู่รอบสองยังคุ้มอยู่ พยักหน้าว่ะพยักหน้าว่ะกูได้ทิปแล้วพยักหน้าให้กูได้ทิปแล้ว
หลุมเนี่ยหลุมเนี่ย
ไม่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 หลุมดิขับออกประตูฮัลโหลวิ่งไปดิอย่าอย่ายื้ออย่ายึกยื้ออยู่ตาย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มาฝั่งผมมาฝั่งผม
เออไปไปไม่ต้องฮิวด้วยวิ่งยาวเลยพยักหน้าว่ะ
นี่นี่พี่อยู่นี่ซ้าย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 พี่พี่พี่เดียว ซ้าย
ไปฮิวหน้าประตูไว้ไปฮิวหน้าประตูไว้เออนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นผมปะเนี่ย มามามา
ฮิวฮิวฮิวแต้มอยู่ได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่
เขาไม่ตาม
ไม่มาไม่มาเขาเป้า
พยักพยักหน้าให้พี่พยักหน้าให้พี่อยู่ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนเออ พยักหน้าให้พี่ว่ะ
สวัสดีคุณ พงศธรนะครับผมสวัสดีฮะสวัสดีคุณทราบซึ้งด้วยนะครับผม
เราจะปล่อยพี่โดนแทงตายพี่อ้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกเลยออกเลยออกเลยได้ละออกเลยออกเลยออกเลยออกไปเลย โดนหมดลิโดนหมดลิฮะพยักหน้าให้กูด้วยก็มาดิครับไม่เท่าไหร่ตัวเนี้ยกูบอกเลยงั้นงั้น
แงนแงน
แง้มแง้ม
แงนแงนอะ น้องน้อง น้องน้องแงนแงนงานงาน
โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
แต้มน้อยๆ
โอ้คนละตัวกันโอ้โห
สวัสดีนะครับผมสวัสดีเด้อ
โอ้โหพายุหมุนสีม่วงกูว่าแล้วพุ่งโคตรไว
โมลี่แดงโมลี่แดง